คุณเนวินชิดชอบประธานบริหารสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและอดีตรัฐมนตรีพร้อมด้วยคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเยี่ยมชมการซ้อมและให้กำลังใจนักแสดงมิวสิคัลชุด “ลมหายใจของแผ่นดิน” การแสดงเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา โดยมีครูเพ่ยเพ่ย-ปิยพล วงศ์ประสิทธิ์จากโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมควบคุมการฝึกสอนพร้อมด้วยเค้ก-ญาณิศา ชมเชย ศิลปินจากรายการชิงช้าสวรรค์และนักแสดงมิวสิคัล “ลมหายใจของแผ่นดิน” ร่วมด้วยข้าวฟ่าง-กันธิรา ทรงประโคน ศิลปินจาก The Voice Thailand และผู้ขับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีภายใต้ภายในงานมาร่วมซ้อมการแสดงในครั้งนี้ โดยงานครั้งนี้จะจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามฟุตบอลช้างอารีนาจังหวัดบุรีรัมย์เข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
วันนี้ก็พวกเราก็มาให้กำลังใจนักแสดงนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กๆจากบุรีรัมย์แล้วก็ นักแสดงที่ อยู่ในกรุงเทพด้วยนะครับ เนื่องในวโรกาสมหามงคลเนี้ย พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สมาคมห้างร้านต่างๆ ก็ อยากจะทำอะไรที่เป็น สิ่งที่ทำให้ผู้คนได้ ซาบซึ้งถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ อยากก็เลยทำเป็นเหมือนจะเป็นละครเวที ซึ่ง มีชื่อว่า ชื่อเรื่องก็คือลมหายใจของแผ่นดินนะครับเป็นละครเวทีแบบมืออาชีพเลย เราใช้วงดนตรีใช้ บท ใช้คนที่เกี่ยวข้องนักแสดงนักร้อง นะครับ ส่วนใหญ่เป็นคนบุรีรัมย์วงดนตรีก็เป็นวงออเคสตรา ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งซ้อมกันอย่างหนักแล้วก็ ละคร ลมหายใจของแผ่นดินนี้ก็ก็จะเป็นละครที่ เป็นส่วนเป็นละครเวทีเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่ง เราก็จะใช้โอกาส มหามงคลนี้ จัดเป็นงานมหรสพเฉลิมฉลอง วัน เฉลิมพระชนมพรรษาของพระองค์ท่านนะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์ที่ลาน หน้า สนามฟุตบอล บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ กรกฎาคม
ค่ะก็สำหรับการแสดงนะคะก็เป็นการแสดงวงดนตรีออเคสตราเฉลิมพระเกียรติประกอบกับการแสดงเทิดพระเกียรตินะคะในชื่อชุดลมหายใจของแผ่นดินนะคะก็คือเราเป็นการรวบรวมทั้งเด็กๆนักแสดงแล้วก็ผู้ที่มีความสามารถทางด้านดนตรีและการแสดงเนี่ยของจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยมารวมกลุ่มกันเพื่อที่จะสร้างสรรค์นะคะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการแสดงละครเวทีเทิดพระเกียรติในรูปแบบ The Musical ในครั้งนี้เราได้ทำการเนี่ยออดิชั่นนักแสดงจากเด็กๆในจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยจากทุกๆโรงเรียนแล้วก็ในสถาบันในวิทยาลัยต่างๆในจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยเราได้มีการเปิดออดิชั่นและเราก็ได้คัดเลือกนักแสดงที่จะเป็นนักแสดงหลักแล้วก็เด็กๆอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นนักแสดงประกอบซึ่งในการแสดงในครั้งนี้เนี่ยเราจะจัดขึ้นที่หน้าสนามช้างอารีนาจังหวัดบุรีรัมย์นะคะแล้วก็ เด็กๆทั้งหมดเนี่ยได้มีการฝึกซ้อมกันเป็นระยะเวลายาวนานนะคะก็จะมีในสองส่วนค่ะส่วนแรกก็จะเป็นในส่วนของ วงดนตรีออเคสตราเฉลิมพระเกียรติซึ่งจะรวบรวมเอาเด็กๆที่มีความสามารถทางด้านดนตรีเนี่ยมารวมกลุ่มกันนะคะทั้ง เครื่องดนตรีทั้งไทยทั้งตะวันตกรวมถึงเครื่องดนตรีอีสานใต้นะคะก็จะเป็นออเคสตราในแนวอีสานใต้ของเราซึ่งมีการซักซ้อมมาเป็นระยะเวลาร่วมเดือนแล้ว ทั้งหมดเนี่ยเด็กๆที่เราคัดเลือกมาเนี่ยมีมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ชีวิตนะคะในส่วนของวงดนตรีออเคสตราเฉลิมพระเกียรติส่วนในเรื่องของละครเวทีลมหายใจของแผ่นดินเนี่ยก็ได้นักแสดง จำนวนประมาณ เจ็ดสิบ คนนะคะที่จะมาร่วมถ่ายทอด ละครเวทีแห่งความจงรักภักดีตรงนี้เพื่อที่จะสื่อไปยังประชาชนทั้งประเทศว่าชาวจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมใจที่จะ ทำสิ่งเล็กๆด้วยหัวใจรักที่ยิ่งใหญ่เพื่อถวายแด่พระองค์ท่านใน วันเฉลิมพระชนมพรรษาในครั้งนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเค้กค่ะ นางสาวยานิสาชมเชยค่ะ เป็นนักร้องนำวงดนตรีลูกทุ่งเฟื่องฟ้าขาวโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม แชมป์รายการชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวกันธีราทรงประโคนนะคะ ชื่อเล่นชื่อข้าวฟ่างค่ะ เป็นอดีตผู้เข้าแข่งขันนะคะ จากรายการ The Voice Season ที่ หก ค่ะ The Voice Thailand นั่นเองนะคะ แล้วก็ปัจจุบันก็เป็นอาจารย์พิเศษอยู่ที่คณะดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็เค้กรู้สึกดีใจมากๆค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง ในการแสดงละครลมหายใจของแผ่นดินค่ะ ถือว่าเป็นครั้งแรกของน้องเค้กเลยก็ว่าได้ค่ะ รู้สึกท้าทายตัวเองมากๆค่ะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ถนัดค่ะ แต่ก็พยายามฝึกซ้อมทบทวนตัวเองค่ะ เพื่อให้ เรื่องนี้ออกมาดีที่สุดค่ะ ค่ะ ก็ การแสดงครั้งนี้นะคะ เค้กรับบทเป็นเมย์ค่ะ เมย์จะมี character ที่ซุกซนค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะค้นหาความรู้อยู่ตลอดเวลาค่ะ คิดว่าน่าจะเหมาะกับเค้กค่ะ
เออ เอ่อข้าวฟ่างได้รับเกียรตินะคะให้นำร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆที่จะได้กลับบ้านนะคะ มาเอ่อได้ทำงานที่บ้านแล้วก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในงานครั้งสำคัญและในงานครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้ค่ะ
โอบกอดด้วยความรักฮักฮักบุรีรัมย์ มารวมกอดเก็บฝันความอบอุ่นประทับใจ ที่เมืองนี้มีให้ บุรีรัมย์ ค่ะก็อยากฝากทุกๆคนนะคะ ติดตามชม ละครเวทีเรื่องลมหายใจของแผ่นดินค่ะ หนูแล้วก็พี่ๆทุกคนนะคะตั้งใจมากๆค่ะ
ก็อยากเชิญชวนทุกๆท่านนะคะมาเป็นส่วนหนึ่งในงานที่ยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งในบุรีรัมย์นะคะ แล้วก็มาชื่นมาชมศักยภาพของคนบุรีรัมย์นะคะ ลูกหลานชาวบุรีรัมย์ของพวกเรากันเองค่ะ